ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวรถไถคูโบต้านะคะ เป็นคูโบต้า KRT 140 พัทค่ะ แบบสตาร์ท เป็นสวิตช์กุญแจแล้วนะคะ แล้วก็มีเป็นเพลาปั่น PTO แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัวท็อป เย็นวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ KRT 140 พัท ราคาตามสภาพติดขับได้ปกติระบบไฮดรอลิกปกติค่ะ ราคาเพียง 95,000 บาทนะคะ 95,000 บาทค่ะ ร้านรถไถมือสอง ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี 0804141669 085 087 6581 ค่ะ ตัวรถผานดันแล้วก็ผานสามค่ะ ไปดันไปไถเล่นในร่องสวนปาล์มสวนยางค่ะ หรือจะไปซื้อตัวตัดหญ้ามาติด ตัดหญ้าตามร่องสวน ทำแปลงปลูกผักค่ะ อันนี้คือแบบเป็นหินลูกรังเป็นดินเหนียวค่ะ มันก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าปกติรถใหญ่ๆมันก็ไม่ค่อยลงอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นดินถมเพื่อที่จะปลูกสร้างถมให้มันแน่นนะคะ แต่ถ้าเราไปไถเป็นร่องสวนร่องอะไรปกติมันก็เข้านะคะ มันก็ลง มันก็ปักลง 95,000 บาทค่ะ KRT 140 พัด มี PTO มีกระบอกช่วยยกด้านหลัง ราคานี้ไม่มีส่วนลดนะคะ แต่ว่ามีจัดส่งให้ฟรีประมาณ 300 กม.ค่ะ ค่ะจะเป็นกระบอกด้านข้าง2 ตัว
ใช้งานได้นะ
ใช้งานได้นะคะ
แต่ ตัวนี้ไว้สำหรับ ปั๊มยกล้อแต่ว่าตอนเราปั๊มเราก็ถอดสลักตัวนี้ออก
ไม่เป็นไร ปั่น PDO
พอปั๊ม
ค่ะ PDO ปั่นทำงานปกติค่ะ พวกไฟออกไหม ไม่น่าจะออกไฟไม่ออกนะคะ ไอเอียดเอียดนะสายพานหรือไฟหน้าติดค่ะ ไฟหน้าติด มันดูอะไรอีก
นะ
หืม
อ๋อก็ดูไอน้ำมันหยด
เครื่องดีไม่อายค่ะ หม้อน้ำก็ปกติดีค่ะ 95,000 บาทค่ะ ราคาเต็มมีส่งฟรีให้ 300 กม.ค่ะ ท่านไหนสนใจก็โทรมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ 080-414-1669 085-087-6581 ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ รถไถหน้าร้านนอกจาก KRT ก็มีอีกหลากหลายรุ่นค่ะ 36 แรง 40 แรง 50 แรงค่ะ พวกรถฟอร์ด แล้วก็พวกรถตัว M ต่างๆ รถเกี่ยวข้าวก็มีค่ะ ดูคลิป ที่มันเป็นอัปเดตหน้าร้าน ประจำวันก็ได้นะคะ เข้าไปที่หน้าช่องค่ะ จะมีคลิปอัปเดตรถไถหน้าร้านประจำวันอยู่ค่ะกับสวัสดีทุกๆท่านนะคะ